สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับวันนี้ผมยืนอยู่ตรงจุดระหว่างสถานีรถไฟธนบุรีกับโรงพยาบาลศิริราช ตรงจุดนี้เนี่ยจะมีเครื่องกั้นทางรถไฟอยู่1จุดนะ น่าจะใช้สำหรับเวลาที่เขาลากพวกริ้วขบวนเปล่ามาเก็บเนี่ยก็จะต้องผ่านตรงจุดตัดนี้แล้วก็ทำการถอยเข้าไปเก็บ ในย่านนะครับผม นี่นะจุดตัดนี้เนี่ย นะครับจะอยู่ระหว่างสถานีธนบุรีกับโรงพยาบาลศิริราชนะเข้าไปทางซ้ายเนี่ยจะเป็นโรงรถจักรธนบุรี ที่เราเห็นรถจักรจอดอยู่แล้วก็หลังคาสีส้มๆนะ ส่วนทางด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นคลองบางกอกน้อยนะครับที่เลียบไปแล้วก็ไปออกแม่น้ำเจ้าพระยานะทางด้านนี้จะเป็นโรงพยาบาลศิริราชนะที่เราเห็นตึกสูงๆเนี่ย แล้วก็ทางด้านหลังจะเป็นวัดอมรินทรารามนะ นี่นะให้ดูบรรยากาศ สำหรับคลิปในวันนี้นะผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ย มาชม รถไฟนะผ่านจุดตัดนี้ก็มีเพื่อนๆใน YouTube เนี่ยขอมานะครับผมให้ผมมาถ่าย จุดตัดตรงนี้เวลาที่มีรถไฟผ่านก็คาดว่าเดี๋ยว มีพวก พอเปล่ามานะ ที่ทำขบวนพวก352รถชานเมืองอะไรต่างๆเนี่ยวิ่งเข้ามาเสร็จก็น่าจะต้องผ่านจุดตัดนี้เดี๋ยวเราก็มารอชมกันนะครับ ตอนนี้ก็มีหัวรถจักร GK นะวิ่งผ่านมา1คันนะ 4014ก็เป็นรถจักรสับเปลี่ยนประจำย่านธนบุรีนะครับผม รถจักรก็วิ่งไปทางสถานีธนบุรีนะ น่าจะทำการสับเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ก็มีหัวรถจักรอันสตอมวิ่งออกมาจากโรงรถจักรธนบุรี1คันนะ หน้าเหลืองมาเลยนะครับ 4208 เครื่องพิวสติ๊ก สำหรับคันนี้ก็คาดว่าน่าจะไปทำขบวน255นะธนบุรีหลังสวน ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปที่สถานีธนบุรีนะ สำหรับตอนนี้ก็จะมีหัวรถจักรอันสตอมมาตรงนี้นะครับผม เป็นต้อมเครื่อง MTU นะ เป็นดีเซลที่ทำขบวนรถชานเมือง352มานะครับผม4132แล้วเดี๋ยวก็จะทำการถอยเก็บเข้าโรงรถจักรธนบุรีนะ ไปแล้วครับ4132นี่ครับถ้าไปทางด้านเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะไปเข้าโรงรถจักรธนบุรีนะส่วนถ้า ตรงไปแล้วก็เยื้องไปทางซ้ายหน่อยๆก็จะเป็นสถานีธนบุรีนะครับผม สำหรับด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสะพานรถยนต์ที่ข้ามคลองบางกอกน้อยนะ ตอนนี้คุณปู่กำลังวิ่งมานะหมายเลข4014รถจักรสับเปลี่ยนประจำย่านธนบุรีนะ อาจจะทำการลากริ้วขบวน352เนี่ยมาเก็บในย่าน ก็ถอยไปแล้วนะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาอีกทีนะครับผม สำหรับตอนนี้หัวรถจักรดีเซลของขบวน 257 เนี่ยก็กำลังออกจากโรงรถจักรธนบุรีแล้วก็เตรียมที่จะ วิ่งไปที่สถานีธนบุรีนะ เป็น GEK 4026 ไปแล้วครับ ครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมพามาชมบรรยากาศจุดตัดบริเวณวัดอมรินทรารามนะครับผมทางด้านเหนือของสถานีรถไฟธนบุรีและโรงรถจักรธนบุรีนะถึงแม้อาจจะไม่ได้มีรถไฟวิ่งผ่านนะแต่ก็ได้ชมรถไฟวิ่งมาใกล้ๆจุดตัดนะครับผมก็ถือว่า ได้ชมอีกหนึ่งบรรยากาศนะ จัดให้ตามคำขอของเพื่อน FC ใน YouTube นะครับผมและกลับมาพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ